ครับวันนี้อยู่กับช่องโนเกะฮารีเทิร์นนะครับ วันนี้ผมมีพัสดุส่งตรงมาส่งตรงมาจากน้าผมอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือของเล่น Bendy and the Ink Machine ยูฮู Ink Demon นะครับ Ink Demon Ink จริงๆมันมีสองชื่อ Ink Demon กับ Ink Bendy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับ นี่ สิบสี่ ปีขึ้นไป แต่ว่าผม สิบ สิบย่างสิบเอ็ด แต่ไงผมขอสั่งซื้อ นี่ข้างหลังนะครับเนี่ยเขาจะบอกว่าเนี่ย เนี่ยมีมีสี่ตัวในเซตนั่นก็คือ Ink Bendy Boris the Wolf Bendy ธรรมดา แล้วก็ Alice Angel ไอ้ร่างร่าง Twisted มั้ง แล้วก็นี่มี free game download เป็นโค้ดเป็นโค้ดนะครับ เป็นโค้ดสำหรับเกมเอาไว้ดาวน์โหลดฟรี ผมจะทิ้งลิงก์โค้ดเอาไว้ ชื่อว่า bendy dot io free อะนะครับ เขาบอกว่าห้ามห้ามเด็กอายุต่ำกว่า ต่ำกว่าสามปีขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่าสามปีขึ้นไปห้ามเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาแกะแล้วกันนะครับ Ink Demon Ink Demon ต้องเสียถูกด้วย Ink Demon เดิน ผมโกรธสุดๆ ฉันเดือดสุดๆ เรียบร้อย พังกล่องพังนะครับ เรียบร้อยครับ กล่องพังเรียบร้อย กล่องอะพัง กล่องอะพังเรียบร้อยครับ เรียบร้อย พังไม่เหลือชิ้นดีเลย อ่าไปนึงครับ เก็บวันนี้ก่อนเก็บก็ก็กิ๊กก็กุ๊ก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 นี่ครับ Ink Demon อ่าป้าย ป้ายก็เก็บเอาไว้นั่นแหละ Ink Demon ออกก็เสียงให้ถูกด้วยครับ Ink Demon นี่เหมือนเป็นอันนี้มาให้ด้วย อะไรอะไรไม่รู้ครับเนี่ยอันเนี้ยเอาเอามันหายไป มันหายไป อ๋อนี่ไม่เป็นไรน้ำหมึก ก็ว่าทำไมมันถึงหลุดยาก ฟันเฟือง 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 อันหนึ่งมันหนึ่ง ต่อไปจะเป็นอ่าฟันเฟือง ไม่ใช่ฟันเฟืองอันนี้ไขควง ส่วนถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ฟันเฟือง แล้วก็นี่อ่า Ink Demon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  ทีแล้วจงออกมาฉันเล่นแกซะเถอะ เดเสร็จแล้วครับ Ink Demon นี่ Ink Demon อ่าเราจะทำให้มันทำแบบนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ผมโกรธแล้วนะครับทำไมมันถึงไม่ได้เนี่ยบุงเงนี่แหละโอ้ยเอาตัว เทปบ้าเอ้ยไม่ใช่เทปไข่ประแจหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็ช่างมันเถอะฟันเฟืองเออ ได้แล้ว แล้วนี่ก็คือ Ink Demon ขยับหน้า โทษทีครับ โบ นี่สามารถทำแบบนี้ได้ ถึงเวลาที่ฉันจะฆ่าเกสแล้ว ยอม เข้าไป แล้วก็สามารถชี้นิ้วแบบนิ้วแบบนี้ได้วันหนึ่งนะครับ นี่มันมือสามารถกางออกได้แบบนี้ นี่ครับ ครับ แบบนี้ นี่นะครับ Ink Demon แล้วก็ผมจะตัดท่าก่อนแป๊บนึงตอนนี้กล่องพังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยจบไปแล้วนะครับ กล่องพังหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ กล่องพังหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์คลิปนี้อาจจะดูสั้นๆหน่อยเพราะว่ามันรีวิวแค่ตัวเดียวเองครับ ผมไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นนะครับ นอกจากเหตุผลที่ว่ารีวิวตัวเดียวนะครับ นะครับ อันนี้คือ อีกรอบหนึ่งครับ โฟกัส โฟกัส อีอีไม่ได้โฟกัสแล้วกัน อีไม่ได้โฟกัสแล้วกัน ไม่ฉันบีบคอหน่อยสิ